หมวกเลเซอร์ แปลงร่างมาน้องยิงกระจาย สวัสดีครับ ผมสตาร์ SC for Life วันนี้เราจะพามาดูตัวหมวกเทพสุดแกร่งนะฮะ มีคนเขาให้ยืมมานะ นั่นก็คือหมวก Laser of Eagle นะครับ ซึ่งหมวกนี้เนี่ยมีคุณสมบัติบวก DEX 2แล้วก็โจมตีระยะไกล 10%นะครับ EA 10%นี่เยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันเนี่ย เมื่อโจมตีกายภาพนะครับ มีโอกาสเล็กน้อยที่จะแปลงร่างเป็นเซซิลนะฮะ 5 วินาที แล้วก็ยิ่งตีบวกยิ่งแปลงร่างง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เห็นว่าแปลงร่างง่ายพอๆกับหมวกเสือนะ เมื่อแปลงร่างแล้วนะครับ มันจะลด delay หลังใช้ skill 100%นี่คือลด ACD 100%นั่นเองนะฮะ มีโอกาสเล็กน้อยที่จะใช้ Falcon Eye ถ้าหากโจมตีกายภาพ แล้วก็มีโอกาสใช้เล็กเลเวล1ถ้าหากโจมตีกายภาพด้วยนะครับ โอเค อันนี้ได้ยืมมาเป็นบวก 9 เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะว่าปกติแล้วผมใช้เซตนี้นะ เป็น Hard Wing นะครับ นี่คือความรัวของผมนะ ก็จะยิงได้ประมาณสัก 90,000 นะครับ ตอนติด Hawkeye ความรัวก็ประมาณสัก 4 ครั้งต่อวินาทีนะครับ ทีนี้เราก็ใส่หมวกเลเซอร์เข้าไปนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ยิงแรงขึ้นแน่ๆแหละ เพราะว่า Hard Wing ไม่แรงขึ้นนะ ยิงได้ 77,000 โดยที่ไม่ติด Hawkeye พอติด Hawkeye ปุ๊บยิง เป็นประมาณ100,000นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดี เพราะว่าตัวหมวกนี้เนี่ย มันยิงแรงขึ้นโดยที่ไม่ต้องแปลงร่างเป็นเซซิลนะครับ อันนี้แปลงแล้ว สังเกตว่าเวลาแปลงร่างเป็นเซซิลนะครับ ตัวหลอดที่ skill bar ของเราเนี่ยจะไม่มี after cast delay จริงๆนะครับ ก็คือหลอดทุกทั้งหมดเนี่ยจะไม่หมุนนะ ถ้างั้นนี่ครับ เราลองเอาของ ACD ออกให้หมดทั้งตัวนะ เป็นเอาใส่เสื้อ DEX เข้าไปนะฮะ แล้วก็ใส่ม็อบหนอนเมมบัตเพิ่มความแรงระยะไกลนะครับ ตอนนี้เหมือนเรา ลองเอา damage เข้ามาใส่เต็มๆนะครับ เราให้ ACD จากตัวหมวกเนี่ยทำงานเต็มที่นะ เราจะดูกันว่าคุ้มค่าไหมนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า APD ของผมเนี่ยอยู่ที่ 188 เพราะฉะนั้นมันจะตันที่ 4 ครั้งต่อวิเหมือนเดิมนะ ต่อให้แปลงร่างเป็นเซซิลนะครับ โอเค ตอนนี้ยิงธรรมดาไม่ต้องแปลงร่าง ไม่ต้องติด Hawkeye ก็100,000นะครับ Hawkeye แล้วแปลงร่างไปยิง เพิ่มมาเป็น 120,000นะครับ ประมาณ เกือบ 3 ด้วย 130,000นะครับ ซึ่งก็โอเคนะ ถือว่าแปลงร่างง่ายนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัว c v Rainstorm ใช่ไหมมันยิงหลายเป้าหมายนะครับ มันก็เลยแปลงร่างง่ายมากๆนะ ทีนี้เราได้คำตอบว่าเรายิงแรงขึ้นมาประมาณสัก 30,000 damage เลยนะ พอเราใส่เสื้อแบบนี้นะ แล้วยิ่งถ้าเรา full buff ล่ะ เราจะหากไปกว่าเดิมไหม แบบเรากด Improve เรากดตัว Shield Spell กด AG Up อะไรทั้งหมดแล้วเนี่ย Tiger Shot จะแรงขึ้นมากไหมครับ อันนี้เราก็ต้องลองดูกันนะ ซึ่งเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ว่า เรา buff นั่นเองตะกี้ไม่ได้ buff นะครับ อันนี้ก็จะมาเป็น buff แล้ว ตะกี้เรายิงได้ประมาณ130,000ใช่ไหม Hawkeye เกือบๆนะ เกือบๆ130,000นะครับ มาแปลงร่างเป็นเซซิลแล้ว อันนี้รัวนะครับ รัวแต่ยังไม่ติด Hawkeye เพราะฉะนั้นยิงได้แค่120,000ไม่เกินHawkeye แล้วครับ ยิงขึ้นประมาณ 148,000นะครับ ประมาณเกือบ150,000นะ เกือบเกือบ150,000 โอเค ได้คำตอบแล้ว คือแรงขึ้นเยอะมากนะครับ บอกได้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมาจากหมวกเลเซอร์ 10% นะครับ อ่ะ เราลองกับ sc ไปแล้ว เรามาลองกับแมวบ้างนะครับ แมวเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าพิกกี้เป็กเนี่ยเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะ มันจะติดยากกว่านะครับ ติดแล้วติดแล้วนะครับ ซึ่งตัวปิกกี้เป็กนี่ก็จะรัวขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าตัว ACD ในตัวผมเนี่ยมีไม่ถึง 66% นะครับ มันเลยทำ3ครั้งต่อเนื่องมาได้นะ สังเกตนะครับว่าเซซิลแปลงร่างนานมากใช่ไหม เพราะว่าเราแปลงร่างรัวๆครับตะกี้แปลงร่างทับซ้อนกันได้ด้วยนะครับ หมายความว่าใครที่กดโจมตีระยะไกลเรื่อยๆเนี่ยเซซิลจะอยู่ยาวเลยนะ เห็นไหม อยู่เกิน 5 วิไปแล้วนะครับ อย่างนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับตรงนี้ อันนี้คำเตือนนิดนึงสำหรับใครที่จะเอาหมวกเลเซอร์ มาคิดว่าจะแปลงร่างแล้วกะว่ายิงรัวอย่างเดียวนะครับ บอกได้เลยว่าไม่น่าจะคุ้มนะ เพราะว่าการเอาของ ACD ออกทั้งตัวเนี่ย เพื่อให้เราใช้หมวกเลเซอร์ 100% คุ้มๆเนี่ย มันทำให้แมวเนี่ยปิกกี้เป็กได้ 1 ครั้งต่อ 1 วินะครับ ดูสิ ไม่แปลงร่างเลยใช่ไหม อย่างนานนะกว่าจะแปลงร่างสักทีหนึ่งอะ โอเค ถ้างั้นเราต้องแก้โดยการใส่ตัวของพวก ACD เข้าไป นะครับ เพราะว่ามันนานไปกว่าเราจะปิกกี้เป็กได้1ทีเนี่ย มันโอกาสติดยากนะครับ อ่ะ 15% ไม่พอเป็น 20 20 ก็ยังช้านะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเป็น 35 35 นี่ก็ 1 วินี่เกือบได้ 2 ครั้งนะฮะ ใกล้เคียงแล้ว เกือบๆนะ เกือบๆได้ 2 ครั้งนะครับ ไม่แปลงร่างเลยนะฮะ อ่ะ ใส่อีก 20 นะครับ ตอนนี้เป็น 55% มาแล้ว เริ่มแปลงร่างแล้วครับ อันนี้ก็มาจากที่ว่าปิกกี้เป็กเนี่ย เป็นการโจมตีครั้งเดียวนะครับ ต่อการปิกกี้เป็ก 1 ครั้ง เพราะฉะนั้นหมวกเลเซอร์เนี่ย จะนับโอกาสในการแปลงร่างแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รัวเนี่ย มันก็จะมีปัญหาว่าติดยากมากๆนะครับ พอเราพูดถึงเป้าหมายเดี่ยวแล้ว เราก็คงไม่พ้นการยิงบอสใช่ไหม สักครู่นี้เราแปลงร่างง่ายมาก เพราะว่าเราใช้ Severe Rainstorm ใส่เป้าหมายที่เป็นไข่นะ จำนวนมันเยอะนะครับ แล้วมันก็ไม่ไปไหนนะครับ แต่พอเป็นบอสเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยคือบอสเหลือตัวเดียวใช่ไหม มาดูกันครับติดยากไหมนะ สิ่งหนึ่งที่ผมสามารถบอกตอนนี้ได้เลยก็คือสำหรับใครที่เล่น ACD สูงๆอยู่แล้วนะ แล้วลองเอาของ ACD ออกทั้งตัวเนี่ย เพื่อมาใช้โหมดเลเซอร์เนี่ย บอกได้เลยครับว่าค่อนข้างจะหงุดหงิด เพราะว่าความรัวของ skill เนี่ยเราหายไปเยอะเลยนะ แล้วต้องมานั่งรอแปลงร่างอย่างเดียว แปลงร่างแล้วนะครับ โอเค ก็คือความรัวในตอนที่มันแปลงร่างเนี่ยกลับมาเหมือนตอนที่เราใช้ตัว Hard Wing แต่ในเวอร์ชันแรงกว่านะครับ คือยิงแรงกว่าเดิมไหมยิงแรงกว่าเดิมอยู่แล้วล่ะฮะเพียงแค่ว่าความรัวของมันเนี่ยต้องรอติดแปลงร่างเนี่ย มันเหมือนว่าจะช้าเกินไปนะ แล้วก็ปัญหาใหญ่นะครับ สังเกตไหมครับ ไม่มี auto cast skill Falcon Eye แล้วก็เล็กอาเทนานะครับ ถ้าเราใช้ skill ตรงนี้มาจากที่ว่า เงื่อนไขในการ auto cast skill เนี่ยพื้นฐานแล้วนะครับ auto cast จะไม่ติดจากการใช้ skill หมายความว่าถ้าเราใช้ Severe Rainstorm ไอเทมที่เพิ่มโอกาสในการ auto cast skill อย่างเช่น Pendant of Harmony หมวกเลเซอร์เอง แล้วก็อื่นๆ อย่างเช่นแหวนไฟนะครับ จะไม่ทำงานจากการใช้ Severe Rainstorm ครั้งนั้นนะ ตรงนี้แหละคือปัญหานะครับ ปัญหาคือคนที่ใช้ skill รัวๆเนี่ย จะแปลงร่างเซซิลเพื่อให้ใช้ skill ได้รัวกว่าเดิม ส่วนคนที่ยิงธรรมดาเนี่ย จะไม่ได้รับประโยชน์จากการใช้ ACD เลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ก็จะได้ตัว Falcon Eye กับตัวของ Lex Athena มานะครับ โอเคนะครับ ตัวหมวกเลเซอร์ก็มีประมาณนี้นะ คือมันเป็นหมวกที่แรงไหมก็แรงขึ้นกว่า Hard Wing แน่ๆครับ เพียงแค่ว่าใครที่กะว่าเป็นสาย skill spam เนี่ย ผมว่าไม่คุ้มนะ ลองนึกดูว่าเราแบบยิงแรงๆ แล้วก็มานั่งรอ skill cooldown เราเพื่อแปลงร่างเป็นเซซิลจะได้พ่นรัวๆใช่ไหม มันนานนะครับ มันอึดอัดมากนะทำให้มันรัวตั้งแต่แรกไปเลยง่ายกว่าครับรวมไปถึงส่วนที่น่าผิดหวังก็คือตัว Lex Athena กับตัว Falcon Eye นะครับ ที่ไม่ติดจากการใช้ skill ทำให้หมวกนี้สำหรับสาย skill เนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้ครึ่งๆกลางๆนะ ฟังดูแล้วไม่ค่อยคุ้มนะครับ โอเค แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ